สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการพอดแคสต์ The Money เอ ไอ เครือข่ายคนที่คิดเหมือนกัน ผม Tle Nakarin ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยคิดมาก่อน นั่นคือทำไมคนรวยมักจะคบแต่คนรวย และทำไมคนจนถึงมักจะคบอยู่แต่วงคนจน คำตอบอยู่ที่คำว่า เครือข่ายหรือ Network ครับ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ Your network is your net worth หมายความว่าเครือข่ายของคุณคือมูลค่าของคุณ คุณรู้ไหมครับว่าคนที่เคยประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มักมีเพื่อนหรือคนในวงใกล้ชิดที่มีสถานะการเงินดีเหมือนกัน แล้วคุณล่ะครับ เพื่อนรอบตัวของคุณเป็นคนแบบไหน พวกเขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน การลงทุน โอกาสทางธุรกิจ หรือแค่ซีรีส์ข่าวซุบซิบ คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวงจรเงินเดือนประจำ เพราะไม่รู้จักคนที่พาเราไปสู่โอกาสใหม่ๆ อายุขึ้นเพิ่มทุกวัน แต่เครือข่ายยังคงเหมือนเดิม ถ้าคุณยังคบแต่คนที่คิดแบบเดิม วิธีคิดเดิม คุณจะไปถึงระดับใหม่ได้ยังไง ผมเคยพบคนมากมายที่บอกว่าทำไมชีวิตไม่เปลี่ยนแปลง แต่พอดูเพื่อนรอบตัวก็พบว่าทุกคนคิดแบบเดียวกัน ทำงานแบบเดียวกัน มีปัญหาแบบเดียวกัน มันเหมือนกันที่อยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง คุณเห็นแต่ผนังเดิมๆไม่มีแสงสว่างใหม่ๆเข้ามา เวลาผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี คุณยังอยู่แบบเดิม คิดแบบเดิม ทำแบบเดิม เงินเดือนอาจจะเพิ่ม แต่ระดับชีวิตไม่เปลี่ยน ขณะที่คนอื่นอาจจะรู้จักการสร้างเครือข่าย พวกเราก้าวหน้าไปไหนแล้ว ได้โอกาสใหม่ๆแล้ว ได้ข้อมูลข่าวสารก่อนใคร ได้คำแนะนำจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ แต่ลองนึกภาพดูครับ เมื่อคุณมีเพื่อนเป็นนักลงทุน เป็นผู้ประกอบการ เป็นคนที่คิดแต่ในแง่โอกาส คุณจะรับแต่ข้อมูลดีๆก่อนใคร ได้รับรู้มุมมองใหม่ๆ ได้โอกาสร่วมทุนร่วมงาน หรือแม้แต่ได้งานใหม่ที่ดีกว่า ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยน environment หรือสภาพแวดล้อม ออกจากสถานที่เดิมๆที่คุณเคยไป เช่นร้านอาหารข้างบ้าน ห้างสรรพสินค้าราคาประหยัด ลองไปที่ใหม่ๆ เช่น Co-working Space งานสัมมนาการลงทุน คลับกอล์ฟ หรือฟิตเนสระดับพรีเมียม เพื่อนคนหนึ่งผมเคยเปลี่ยนไปจากการออกกำลังกายที่ฟิตเนสราคาถูก เปลี่ยนมาเป็นสมาชิกกอล์ฟคลับ ภายใน หก เดือนเขาได้รู้จักผู้บริหารบริษัทใหญ่ สาม คน และได้ร่วมโอกาสลงทุนธุรกิจใหม่ สอง Be a Value Provider เป็นคนให้มีคุณค่า อย่าไปหาคนด้วยความต้องการที่จะได้ แต่ไปด้วยใจที่จะให้ ถามตัวเองว่าเราจะช่วยเขาได้ยังไง แทนที่จะถามเขาว่าเขาจะช่วยเราได้ยังไง ตัวอย่าง คุณอาจมีความรู้ทางด้าน digital marketing ลองเสนอความช่วยเหลือให้กับผู้ประกอบการท่านใหม่ที่คุณเพิ่งรู้จัก แม้จะไม่ได้เงิน แต่คุณได้ความสัมพันธ์ที่มีค่า สาม เรียนรู้ภาษาของคนรวย คนรวยพูดเรื่องอะไรกัน Cash Flow อาร์ โอ ไอ Asset Passive Income เรียนรู้เพิ่มเติมกับคำศัพท์เหล่านี้ เข้าใจแนวคิดเหล่านี้ เพื่อที่คุณจะสามารถสนทนาได้ ยกตัวอย่าง แทนที่จะบอกว่าผมมีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งแสน บาท ลองเปลี่ยนใหม่ ผมกำลังหาช่องทางให้เงิน หนึ่งแสน บาทนี้ทำงานให้กับผมมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ข้อที่สี่ ใช้เทคโนโลยีช่วย อย่างเช่น LinkedIn เครือข่ายมืออาชีพ Clubhouse ห้องสนทนาคนสำเร็จ กลุ่ม Facebook เฉพาะทาง เช่น กลุ่มนักลงทุนหุ้น ตัวอย่าง ลูกค้าของผมคนหนึ่งเริ่มจากคอมเมนต์ในกลุ่ม Facebook ของนักลงทุน สุดท้ายได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับแอดมินกลุ่ม ข้อที่ ห้า Consistency is key ความสม่ำเสมอคือกุญแจ การสร้างเครือข่ายไม่ใช่เรื่องของวันเดียว ต้องทำอย่างต่อเนื่อง กำหนดเป้าหมายว่าทุกเดือนจะต้องรู้จักคนหน้าใหม่ สองถึงสาม คน ทุกสัปดาห์จะต้องติดต่อคนเก่า หนึ่งถึงสอง คน ตัวอย่าง ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่หลายคน มักจะมี Coffee Chat Failure คือการนัดดื่มกาแฟคุยงานกับคนต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ลองนึกภาพดูปีข้างหน้าครับ คุณกำลังนั่งดื่มกาแฟกับเพื่อนใหม่ที่เป็นนักธุรกิจมืออาชีพ หรือเขากำลังเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโอกาสการลงทุนใหม่ที่น่าสนใจ บนโต๊ะมีเอกสารโครงการลงทุนธุรกิจที่คุณกำลังจะร่วมหุ้นส่วนมูลค่าหลากหลายล้าน โทรศัพท์ของคุณมีไลน์กลุ่มเต็มไปด้วยผู้ประกอบการ มีการแชร์ข้อมูลดีๆทุกวัน บัญชีธนาคารของคุณไม่ได้มีแค่เงินเดือน แต่มีเงินจากการลงทุนจากธุรกิจส่วนตัว จาก Passive Income หลายๆช่องทาง นี่ไม่ใช่ฝันแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อคุณมี network ที่ถูกต้อง คำถามสุดท้ายสำหรับผู้ฟังทุกคน คุณจะเลือกเป็นคนแบบไหน ระหว่าง A อยู่ในเครือข่ายแบบเดิมที่สบายใจแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลง หรือ B ก้าวออกจาก comfort zone ไปสร้างเครือข่ายใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แชร์คำตอบมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ สวัสดีครับ
Money I poster.